สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pornpim Official นะคะ วันนี้นะคะเหมียวก็อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ ใกล้บ้านค่ะ ค่ะที่เหมียวมาวันนี้นะคะ ก็คือว่าเหมียวจะมาซื้อวัตถุดิบในการที่จะไปทำอาหารคลีนนะคะ ค่ะก็คือเนื่องจากเนี่ยเหมียวอยากที่จะเริ่มลดน้ำหนักแบบจริงจังนะคะ ก็คือว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ กินแบบไม่ยั้งเลยค่ะ ยิ่งของทอดนะคะ ก็ยิ่งชอบค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำหนักขึ้นมาแบบว่าพุ่งมากๆนะคะ แล้วเวลาจะใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็หาใส่ยากอะทุกคน แล้วก็บางทีนะคะ เราอยากจะใส่กางเกงยีนนะ แต่ว่าคือพุงปลิ้นนะคะ คือด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่ด้วยแหละ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ เป็นเหตุผลที่อยากจะมาเริ่มลดน้ำหนักค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาซื้อของไปทำอาหารคลีนนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อะค่ะ ก็คือวันๆหนึ่งเนี่ยทำแค่กิจวัตรประจำวันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ก็เลยอยากที่จะควบคุมอาหารไปด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปช็อปกันเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเหมียวก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเหมียวจะได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็หมดไปเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเหมียวก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เหมียวได้ซื้อมาวันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ ค่ะ อันแรกนะคะที่เหมียวได้มาก็เป็นฟักทองนะคะ ก็ปริมาณสุทธิ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กิโลกรัมนะคะ ก็ราคา สิบสองบาทห้าสิบ ค่ะ ก็ถือว่าไม่แพงนะ อันนี้เขาก็จะมา เขาก็จะตัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไล่ทีละประเภทนะคะ เป็นประเภทผักก่อนนะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นนี่นะคะ บรอกโคลีค่ะ นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกหัวไหม แต่ว่าคือเอามาหนึ่งแพ็คนะคะ ก็ปริมาณอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า กิโลกรัมนะคะ ราคาก็ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ต่อไปก็เป็นฟักทองค่ะ ฟักทองได้มาสองหัวนะคะ ราคาก็ สิบห้า บาทค่ะ ไม่แพงนะคะ แล้วก็จะมีแอปเปิลนะคะ เอ็นวี อันนี้สามลูกราคา แปดสิบเก้า บาทเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่ แต่ว่า แต่ว่าตัวแอปเปิลเนี่ยกรอบนะคะ อร่อยสมราคาค่ะ ต่อไปมาเป็นประเภทเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าโปรตีนนะคะ เหมียวก็ได้มาแค่สองอย่างนะ ก็จะเป็นอกไก่นะคะ ได้มาสองชิ้น ปริมาณก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า กิโลกรัม ราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ เป็นเนื้อปลาดอลลี่นะคะ ได้มา ศูนย์จุดห้าสาม กิโลกรัมค่ะ ราคาก็ แปดสิบเก้า บาทค่ะ นี่นะคะ สองชิ้นค่ะ ที่เหมียวเลือกมาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็รบกวนทุกคนนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะ แล้วก็เพื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าคลิปหน้าเหมียวจะมาแชร์นะคะว่า เจ็ด วันที่เหมียวกินคลีน แล้วก็งดของทอดของมันของหวานทุกอย่างเนี่ย น้ำหนักเหมียวนะคะ จะลงกี่กิโลกรัมนะ เผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าแรงจูงใจให้กับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ